ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆของเรา เจ้าสัตว์น่ารักอีกแล้ว อันนี้คือเจ้าช้างน้อย elephant โยฮู เย่ มีสองตัว ช้างน้อย elephant นี่แข่งกันไปเลยนะจ๊ะ ว้าว เจ้าหมาน้อยก็มา A dogs โอ้ เอาโชว์โชว์ วันนี้เรามีมาโชว์กัน นี่เดี๋ยวให้ควายวิ่งชนสักหน่อยสองตัวนี้ one two three buffalo โชว์ โอ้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  ไปแล้ว Elephant ช้าง พี่ช้างใหญ่ ช้างใหญ่ชนหน่อย โอ้หงายท้อง นี่ นี่ เอาโอ้โห ที่เป็ด ducks สามตัว ขวางไว้เลย เอานี่อีกตัวหนึ่ง Elephant เดี๋ยวให้ช้างชนไปเลย ชน นี่ เอา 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 โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกด subscribe แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย